ชีวิตคู่ที่มีความสัมพันธ์แบบไหนนะคะที่จะไปไม่รอดนั่นก็คือนะคะความสัมพันธ์ที่มีเพียงแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยพึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้นนะคะแบบนี้นะคะคนที่โดนพึ่งเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาอึดอัดนะคะแล้วก็เขาจะหนีทันทีเอาง่ายๆนะคะคือจะอยู่ด้วยกันได้ไม่นานนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นคู่ชีวิตที่ คือมีความสุขได้ด้วยตัวเองเอาง่ายๆนะคะเป็น partner ซึ่งกันและกันแต่ว่าไม่ได้รู้สึก ขาดไปนะคะถ้าไม่มีเขาอยู่นะคะเราสามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวเองแต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าเกิดมีเขาเข้ามาด้วยเนี่ยมันก็เป็นกำไรของชีวิตนะคะอยากให้ทุกคนนะคะเป็นคู่ชีวิตนะคะที่ อยู่ด้วยกันไปแล้วเป็นเหมือนของขวัญให้กันนะคะเหมือนไม่มีเธอฉันก็โอเคฉันมีความสุขแต่ถ้าเกิด เธอเข้ามาแล้วเนี่ยฉันได้เพิ่มนะคะเป็นพลังทวีขึ้นมานะคะนี่แหละคือความสัมพันธ์ที่จะทำให้คู่ชีวิตทุกคู่เนี่ยนะคะไปด้วยกันราบรื่นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าไปพึ่งพิงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะคนที่โดนพึ่งก็จะรู้สึกว่าโอ้ นะคะมันอึดอัดมากๆนะคะในขณะเดียวกัน คนที่พึ่งพาเขาเนี่ยนะคะมันก็จะรู้สึกไร้ค่าไม่มีค่านะคะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับทุกคู่นะคะจงเป็น partner จงเป็นของขวัญให้กับกันและกันนะคะอยู่ด้วยกันมีกำไรชีวิตนะคะด้วยกันนะคะนี่แหละคือคู่ชีวิตที่ สุดยอดและประสบความสำเร็จนะคะ